รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับเราสองคนกับรายการ Add Friend รายการที่จะพาคุณนะคะ
Add Friend
ไปทำความรู้จักกับสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ร้านเก๋ๆ และ activity สุด hip นะคะ
ใช่ค่ะ และอาทิตย์นี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย คอลลี่ คอลลาเจน
สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรม Activity ที่ติน่านำมาฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมและพี่อาร์ต
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับคนเท่ๆ อย่างติน่านั่นเอง
ว้าวเทโพดโพด
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่ากิจกรรมนั้นคืออะไร
ค่ะ อีไรอ่ะ
งั้นไปชมกันเลยค่ะ
เตรียมทะยานสู่ท้องฟ้ากันได้เลย เพราะที่เมืองมอสโก ประเทศรัสเซีย มีทัวร์พิเศษแม้แต่นกยังอิจฉา ซึ่งก็คือกิจกรรมทัวร์ท้องฟ้าไปกับเครื่องบินนั่นเองค่ะ ทัวร์นี้จะมีนักบินขั้นเทพพาคุณพุ่งออกไปลัดเลาะขอบฟ้าที่ความสูง 25 กิโลเมตรจากพื้นดิน ภาพในมุมท้องฟ้าใกล้ชิดขอบโลกแบบนี้ ไม่มีสายการบินไหนทำได้แน่นอน ไม่แน่คุณอาจจะเห็นก้อนเมฆโบกมือทักทายให้ก็ได้นะคะ
พี่อาร์ตตื่นพี่ตื่น
อะไรตี หูยเขย่าแรงขนาดนี้ฝันพี่กระจุยกระจายมาแล้วเนี่ย พี่ก็แค่ฝันว่าอนาคตพี่อยากมีสามีเป็น pilot ที่แบบแล้วก็มีลูกเล็กๆน่ารักส่งเรียนโรงเรียนนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันดีมากเลยติ
สงสัยพี่อาร์ตจะเบลอแล้วก็ง่วงมากใช่ไหมคะ
ไม่ได้ง่วงนี่ปกติมากพี่ไม่ได้ฝันทั้งสิ้น
ง่วงแน่ๆงั้นช่วงหน้านะคะติน่าจะพาพี่อาร์ตไปจิบกาแฟกันที่ร้านกาแฟเก๋ๆสุดชิคค่ะ
เฮ้ยมีเค้กกินไหม
มีสิคะ
เออไปเลยไหมอะ
ไปค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตินาก็กำลังสนุกสนานอยู่เลยกับเทศกาลสงกรานต์นะคะที่ RCA แล้วตอนนี้เนี่ยที่เมืองไทยบ้านเราเนี่ยก็ร้อนมากๆเลยทำให้สาวๆเนี่ยผิวหมองคล้ำใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตินาจึงอยากตามหาสาวหน้าใสไม่ว่าจะโดนแดดแผดเผาแค่ไหนหน้าก็ยังใสอยู่ เราไปดูกันดีกว่าว่าสาวตัวเปียกคนไหน ที่จะหน้าใสวิ่งปิ๊งปิงบ้างเราไปกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะสาวหน้าใสของเราใสมากจริง ชื่ออะไรกันนะคะ
ตี้ค่ะ
นนค่ะ
เปียกโชกขนาดนี้แล้วยังใสเลย มีวิธีดูแลหน้าใสยังไงบ้างคะ
ก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ทาครีมบำรุง ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
หน้าใสแบบนี้นะคะ ก็รับไปเลยผลิตภัณฑ์จากคอลลี่คอลลาเจนค่ะ เอาไปเพิ่มความใสให้ใสปิ้งยิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ โอ้โห เจออีกแล้วนะสาวหน้าใสของเราคนนี้ใสมาก ปิ๊งมาก ใสจนกระแทกตานี่นะเข้าไปเลยนะคะ เราไปรู้จักกับเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวินค่ะ
หน้าใสมากเลยนะคะตินาก็เลยอยากจะรู้ว่ามีวิธีดูแลรักษาหน้าให้ใสปิ๊งแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เวลาเรามาเล่นน้ำโดนแป้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบกลับไป cleansing แล้วก็แบบว่าเช็ดเครื่องสำอางล้างให้สะอาดหน่อยอะค่ะ
หน้าใสๆแบบนี้นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์จากคอลลี่คอลลาเจนค่ะ
สนับสนุนโดย คอลลี่ คอลลาเจน
Summer after high school when we first met, we made on in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday, we've got matching tattoos.
เออเนี่ยผ่านมาหลายปีแล้ว นี่เลย เจ๋งมาก
เจ๋งอะพี่อาร์ดูดิหุยของเล่นเต็มเลยอะสุดยอด
จะซื้อต่ออะ ถามเจ้าของร้านไหม
เขาขายเหรอ
ถามดิ
อ่ะไป
เออ ฮัลโหลคุณน้อง สวัสดีค่ะ คือพี่สนใจของในร้านแล้วก็อยากทานกาแฟ พี่อยากซื้อพ็อปไปตกแต่งบ้านมากเลยอะเจ้าของร้านอยู่ไหนอะจ๊ะอยากคุยด้วย
<laughs> หนูเองค่ะ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ได้ยินมาว่าเจ้าของร้านเขาชื่อคุณเอ๋ย
ใช่ค่ะ ชื่อเอ๋ย
ตายแล้วคุณพระเขาจะไล่ออกจากร้านหรือเปล่า โอเค งั้นพี่ขอคุยกับน้องเอ๋ยสักหน่อยแล้วกันนะคะในช่วง Ad Shop ดีใจจังเลยได้เจอเจ้าของร้านตัวจริง <laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ พี่อ๋อเนาะ เดี๋ยวไปคุยกับน้องเอ๋ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะ เห็นน้องหน้าใส ๆ แบบนี้ อายุเพียงแค่ 20 จะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองค่ะ
วันนี้ช่วง Ad Shop ของเรานะคะ ไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้ดีกว่า คุณเอ๋ยแห่งร้าน Coffee Model สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ตัวจริงดูเด็กจริง ๆ ด้วยอ่ะ อายุ 20 จริงๆเหรอ
ก็
อายุน้อยขนาดนี้เนี่ยหนูทำยังไงคะ ถึงมีร้านกาแฟที่แบบใหญ่โตโอฬารขนาดเนี้ย
จริงๆมันเป็นเรื่องของพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะคือเหมือนว่าเดิมทีเนี่ยคุณพ่อเขาเปิดร้านขายแผ่นเสียงแล้วก็ร้านขายของเล่นขายพวกอย่างเงี้ยค่ะของสะสมที่เอามาตกแต่งร้านเนี่ยเดิมทีขายอย่างนั้นอยู่แล้วทีนี้เจอปัญหากับทางห้างว่าไม่ได้ต่อสัญญาเราก็เลยต้องวิ่งหาร้านใหม่กันแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยที่ตรงเนี้ยมันว่างอยู่เขาอะคิดมาตั้งแต่แรกแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่อยู่ร้านที่นู่นแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากมีร้านแผ่นเสียงที่มีกาแฟดีกว่า
อืม
แบบชิลๆนั่งจิบกาแฟไปฟังเพลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วสไตล์การแต่งร้าน Coffee Model อะค่ะ มีสไตล์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
จริงๆแล้วแบบนี้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเหมือนบางคนมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็น Retro เนาะมันเป็น Vintage เนาะหรือว่ามันเป็นออกแนวสวนๆเป็น garden อย่างงี้เนาะความรู้สึกของเอ๋ยคือแนวของครอบครัวมากกว่าเป็น Family ว่าคุณพ่อชอบนิดหนึ่งคุณลูกชอบนิดหนึ่งคุณแม่ชอบนิดหนึ่งแล้วก็เอามารวมกันทางนั้นมากกว่า
อืม อืม แล้วของตกแต่งร้านอย่างเงี้ยนะคะ โต๊ะเก้าอี้โต๊ะวินเทจแบบเนี้ยไปหามาจากไหนอะ
คืออย่างที่บอกว่าเดิมทีคุณพ่อหนูขายของพวกนี้อยู่แล้วขายพวกของสะสมพวกอะไรงี้ก็คือก็จะมีเส้นทางในวงการเขาอะเนาะว่า
อ๋อ อืม
โต๊ะอย่างงี้ต้องไปซื้อกับคนไหนคนไหนคุยกันไปคุยกันมาก็บางทีลูกค้าเนี่ยแหละค่ะมานั่งแล้วก็เฮ้ยบ้านผมมีเอาไหมพี่อะไรอย่างงี้
ค่ะ อ๋อ งั้นแสดงว่า prop ที่ตกแต่งร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของอาหารเรื่องของการมีของกระจุกกระจิกจะเป็นหนูเลย
ใช่
เรียกว่าแบ่งปันกันสุดฤทธิ์เลย รายได้ก็แบ่งปันกันด้วย
และนอกจากร้านกาแฟนะคะ ยังแอบได้ยินมาว่าน้องตัวเท่านี้รับอีเวนต์อีกต่างหาก
ทางร้านก็คือรับจัดอิเวนต์ง่ายๆงานแต่งงานหรือว่างานหมั้นเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็มีจัดด้วยงานที่เป็น charity เป็นการกุศลก็จะมีมาบ่อยฟรีคอนเสิร์ตมีบ่อยเหมือนกันค่ะที่นี่แทบทุกปีอยู่แล้ว
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดมาจัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับงานบุญงานการกุศลแบบเนี้ยลดราคาค่าอาหารที่เป็นพิเศษเลย
อยู่แล้วค่ะ
หรือเผลอๆก็ไม่คิดตังค์เลย
ใช่แล้วแต่ลักษณะงานด้วย
ก็เซ็งจังเลย โอ้นะคะร้านกาแฟที่กว้างขวางใหญ่โตขนาดนี้รวมไปถึงเจ้าของร้านน่ารักแสนดีขนาดนี้ไม่แวะมาอุดหนุนคุณทำใจได้เหรอ นะคะนอกจากกาแฟของเขาจะอร่อยแล้วนะคะเผลอๆเดินชมเฟอร์นิเจอร์ถูกอกถูกใจหิ้วกลับบ้านได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะแล้วนอกจากกาแฟแล้วยังมีอาหารอย่างอื่นไหมคะ
มีค่ะมีทั้งเบเกอรี่แล้วก็ตัวที่เป็นของคาวด้วย
อืม
อย่างอาหารเนี่ยเราจะเน้นไปทางอาหารจานเดียวจะเปลี่ยนไปหลายๆวันเนาะก็
ค่ะ
จะไม่ค่อยซ้ำกันเพราะว่าเราเน้นไปที่กาแฟมากกว่าอาหารนี่ก็คือลักษณะว่าลูกค้านั่งนานเออขอกินข้าวสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้มีโอกาสได้เข้าไปนั่งในร้านมาคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์มากก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเปิดเพลงตลอดเวลาแล้วก็มีเสียงกีตาร์คลอบรรเลงเล่นตลอดเวลาพอหันไปเห็นเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียงเพราะกังวานมากพอหันไปสอบถามพนักงานในร้านพนักงานในร้านบอกว่าน้องสาวคุณเอ๋ย
น้องสาวค่ะ
เสียงดีมาก
ใช่
มีโอกาสจะไปประกวดเวทีไหนไหม
ๆยังเลยค่ะรออยู่ว่าอยากจะไปไหนพี่จะตามไปส่งเลยค่ะอยากจะไปด้วยเหลือเกิน
อือหือ เมื่อกี้ยังแอบเชียร์ให้น้องไปประกวดอยู่เลยแอบถามน้องว่าน้องฝึกแค่4 เดือน
ค่ะ
แล้วน้องเล่นได้ขนาดนั้นถือว่าเก่งฝุด
ถ้าเกิดน้องสาวถนัดเล่นดนตรีแล้วน้องเอ๋ยถนัดเล่นอะไรบ้าง
หนูถนัดทำกับข้าวมั้งคะส่วนใหญ่แล้วหนูอยู่ในครัว
บ้านนี้ perfect มากๆเลยอ่ะน้องสาวเล่นดนตรีพี่สาวเป็นแม่ศรีเรือนเลอค่าจริงๆบ้านนี้และถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมารับประทานรสชาติอาหารแบบ
ๆแม่สีเรือน
homemade นะคะแล้วก็รวมไปถึงร้านกาแฟที่แบบมีลักษณะเฉพาะตัวแบบนี้เนี่ยจะเดินทางมายังไงดีคะ
ตรงนี้เดินทางง่ายค่ะด้วยรถไฟฟ้าก็ได้มาทางรถไฟฟ้าก็คือลงสถานีสะพานควายแล้วก็อยู่ระหว่างซอยประดิพัทธ์12กับ14ค่ะตรงข้ามกับคอนโดลุมพินีสะพานควาย
ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะเอ๋ย
เปิดตั้งแต่10โมงถึง4ทุ่มค่ะ
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเลย
แล้วมี
12 ชั่วโมงเป๊ะ
Facebook Fanpage ไหมคะอย่างงี้
แฟนเพจยังไงลอง search ใน Facebook ได้เลยชื่อ Coffee Model เลย
วันนี้ขอบคุณน้องเอ๋ยมากๆเลยนะคะที่แนะนำสถานที่ดีๆแบบนี้เห็นทีพี่คงยังไม่กลับหรอกค่ะขอนั่งยันร้านปิดเลยก็แล้วกันเพราะมันเป็น third place ของพี่แล้ว
ค่ะตามสบาย
สบายใจจังเลยอ่ะ
งั้นเราปล่อยให้พี่อาร์ตนั่งชิลดีกว่าค่ะไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
สบายสบาย
พี่อาร์ต
ครับผม
วันนี้เรามาเล่นต่อสุภาษิตสำนวนไทยดีกว่า
มาเลยดีกว่าตินาสมัยพี่ประถมนะจ๊ะภาษาไทยพี่เกรด4มาตลอดจะบอกให้
ครับที่อยู่ได้
ขับใจอยู่ยาก
ไม่ใช่พี่ขับไปมันใส่ยาก
เที่ยวเมืองไทย
ไม่ไปไม่รู้
ไม่ไปก็อยู่บ้านเด้
หนามยอก
ก็ต้องเอาหนามบ่งสิครับ
ก็ต้องเอาหนามออกสิพี่
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
สูงต่ำอยู่ที่ลำตัว
ไม่เห็นลงศพ
ไม่หลั่งน้ำตา
ก็มาผิดศาลาดิพี่
น้ำหยดลงหิน
ทุกวันหินมันยังกร่อน
ทุกวันหินมันก็เปียกเลยตี โอ้ยจะเล่นกันอีกนานไหมเนี่ยตีเผื่อเยาวชนเขาดูอยู่เนี่ยจำสับสนกันไปหมดสุภาษิตสำนวนไทยคำพังเพยนี่เรื่องใหญ่นะจ๊ะภาษาของชาตินะจ๊ะ
โอ้ยพี่อาร์ตตีนั่นก็เตรียมตัวไปตอบโต้กับแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้ไงพี่อาร์ตรู้จักป้าเพจเขาดังมากเลยนะเพจเขามีชื่อว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
อ๋อ ใช่เพจที่ถูกแชร์เยอะมากๆในช่วงเวลาหนึ่ง Facebook ป่ะทุกวันนี้ก็ยังแชร์กันอยู่เลย
ใช่ค่ะเพจนี้แหละค่ะความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักไปคุยกับเขากันเลยค่ะในช่วงแอดเพจช่วงนี้ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเขาแล้วค่ะผู้ชายคนนี้เจ้าของเพจที่มีคนกดไลค์เยอะมากๆเลยนะคะกับเพจที่ชื่อว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็นใครมาจากไหน
ครับผมชื่อภัทรพลวินโกมินนะครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ ก็ประกอบอาชีพเป็น animator ครับ ทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก
จุดเริ่มต้นของเพจนี้ค่ะเริ่มต้นมาจากอะไรอะคะ
ก็เริ่มต้นจากการคุยกันในออฟฟิศนะครับแบบว่าเวลาที่ทำงานแล้วก็มีปัญหาอะไรบางอย่างเงี้ยก็จะมีน้องคนหนึงแบบเขาจะยกตัวอย่างคำพูดของนักคิดนักปรัชญาอะไรเงี้ยขึ้นมาพูดเพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นแต่ก็จริงๆก็เหมือนกับพูดไปแต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแซวๆกันว่าเอ้ยอย่างนี้มันคือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนี่หว่าอะไรเงี้ย
อ๋อคืออารมณ์อยากให้กำลังใจเพื่อนแหละเนาะแต่ไม่รู้จะเอาไปปรับใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ นะแล้วก็ระหว่างที่ทำงานไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็เอาคำสุภาษิตมาแผลงเล่นๆนะครับผมเชื่อว่าคนไทยชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเคยได้ยินมานาน
ค่ะ แสดงว่าพื้นฐานเนี่ยชอบดูคณะเชิญยิ้มใช่ไหม
จริงๆชอบมกจกมากกว่า
น้ำร้อนปลาเป็น
น้ำเย็นจุงเบย
<laughs> ถือว่าผ่านถือว่าผ่านนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
พื้นฐานนี่ชอบดูตลกและทัวร์
เออ
ใช่
ได้อยู่นะ
ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้น
สำนวนส่วนใหญ่ในแฟนเพจอะค่ะคิดเองหรือเปล่าหรือมีคนคิดให้
แรกๆตอนเริ่มเพจก็คิดขึ้นมาเองนะครับก็ช่วยๆกันคิดกับคนในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเพจมันเริ่มแบบมีคนไลค์มากขึ้นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีคนส่งเข้ามาเยอะแบบว่าเยอะมากๆอะไรเงี้ยจนบางทีก็อ่านไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไอเดียเขามาทำภาพประกอบแล้วก็โพสต์ขึ้นเพจ
อืม อ๋อ
เอาของแฟนๆทางบ้านมาทำ
อ๋อ
ใช่ครับ
บ้าง
ค่ะ
แล้วก็ให้เครดิตเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วรูปประกอบนะคะที่เราใช้อยู่ในการประกอบคำพูดแต่ละคำเนี่ยค่ะวาดเองเลยหรือเปล่า
หลักๆแต่ละคำแล้วอะครับก็คือจะไปหาจากอินเทอร์เน็ตมา
ค่ะ
retouch เอา
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดบางทีที่แบบมันหาไม่ได้จริงๆก็จะให้ทีมงานวาดอะครับ
พอมันมีความเป็นปรัชญาปุ๊บเนี่ยทำไมมันต้องเป็นรูปแบบคนจีนหรือคือเมื่อก่อนชอบดูซีรีส์หนังจีนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออตรง cover page จะเป็นแบบภาษาจีนแบบ
เออเออ เออเออทำไมอ่ะ
เออ
ไอเดียเริ่มแรกที่เราเวลาจะให้เครดิตคนนะครับเราอยากให้เขา เวลาพูดอะไรออกมาแล้วแบบมันดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ใช้ชื่อเขาว่าปราชญ์
อืม อ๋
แล้วทีเนี้ยพอคิดถึงคำว่าปราชญ์ขึ้นมาเราก็เลยคิดไปถึงนักปรัชญานักปราชญ์นักคิดชาวจีนอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ อืม อืม เออ
เราก็เลยเป็นคอนเซปต์ไปทางจีนไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขามี step ความคิดนะคุณผู้ชมนะ แล้วอย่างเรื่องของสุภาษิตคำพังเพยที่แบบว่าคุณกกแขงมานั่นนู่นนี่เนี่ยเคยมีแบบว่าราชบัณฑิตยสถานเนี่ยโทรเข้ามาคุยไหมเพราะมันผิดเพี้ยนจากพจนานุกรมที่เขาทำออกมา
ก็เคยมีนะครับแบบว่ามาต่อว่าแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้มาต่อว่าว่าเอาไปแผลงคำสุภาษิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
จะมาต่อว่าว่าสะกดคำผิด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือมองว่าเป็นเรื่องขำๆไปแต่ไม่ได้มีแบบมาดราม่ากันถึงขั้นว่าอุ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวลูกเด็กเล็กแดงดูแล้วจะไปจำอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขำๆมาว่าเออ
เออ
อ่านเพจนี้แล้วฉลาดขึ้นหรือว่าโง่ลงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วเพจนี้เนี่ยนิดนึงว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับสามก๊กไหม
แรกๆไม่เกี่ยวนะครับแต่หลังๆมันเหมือนกับว่าโดนเบี่ยงเบนไปทางนั้นมากเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เวลาโพสต์รูปจีนแต่ละคนอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นภาพเกี่ยวกับสามก๊กอะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าคนจะให้ความสนใจเป็นพิเศษว่า หมดกันกวนอู
อ๋อ
หมดกันเตียวหุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คนอ่านเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปทางนั้นจะง่ายกว่าอะไรอย่าง
เออแล้วมุกต่างๆที่คิดออกมากลั่นกรองออกมาจากความคิดไหลเขบ็ตของคุณกกเนี่ยนะฮะเคยปล่อยออกไปแล้วแป๊กบ้างไหม
โอ้บ่อยบ่อยครับ
อ๋อแล้วเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงอ่ะคือคนเข้ามาด่าแน่นอนโหแล้วอย่าซ้ำเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แรก อะไรอย่างนี้ก็มีครับแบบโผล่มาคอมเมนต์แรกเลยไม่ขำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ เสียกำลังใจมากงั้น
มันก็เสียกำลังใจนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ชอบอยู่อะครับ
เออเออ ค่ะ
ไม่ถึงขั้นกับแบบว่าพอแป๊กปุ๊บไลค์เป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยขนาดนั้นนะครับ
เออ คือยอดไลค์น้อยสุดนี่กี่ไลค์คะ
พัน 2,000อะไรอย่างงี้ก็มีครับแบบว่า
อันนี้คือน้อยสุดเหรอ
นี่คือน้อย
แล้วมากสุดอะคะ
เออ
ถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะประมาณ4-5 หมื่นไลค์อะครับ
อืม ฝากเพจให้ติดตามกันสักนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้มีเพจแล้วก็มี IG มีอะไรให้พวกเรา follow ได้บ้างคะ
ตอนนี้ก็มีทาง Facebook อย่างเดียวเลยครับ ก็ไม่มีทางอื่นนะฮะ ก็เป็นเพจความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ก็ search ได้เลยครับ แต่ว่าจะเหมือนจะ search ยากนิดนึงมั้งครับเหมือนจะมี
เออ
account ชื่อนี้เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
มีไหมคะ facebook.com/
/idiom from master ครับ
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษกันไปเนาะถ้าเกิดว่า
เป็นภาษาอังกฤษก็มี
search เป็นภาษาไทยค่อนข้างหายากนิดนึง เพราะเมื่อกี้ลอง search ดูแล้วก็มีรูปต่างๆ ขึ้นมาเยอะแยะ แล้วก็ชื่อเพจเหมือนกันแหละว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดนะคะเอาวันนี้ขอบคุณคุณกบมากๆนะคะทำให้
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เรารู้จักตัวตนของผู้ชายตัวจริงคนนี้ว่าเฮ้ยเขาก็สามารถเป็นตลกได้เหมือนกันนะ ขอบคุณจริงๆที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราสองคนรวมไปถึงแฟนเพจของเขาด้วยนะคะ
<laughs>
ขอบคุณคุณกบค่
ครับขอบคุณค
ขอบคุณค่
ะ
รับสวัสดีครับ
ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ อาหารอร่อยๆ จากร้าน Sit and Sip ค่ะ
และพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ Add Friend นี่มีท่าด้วยเร็วเดี๋ยวเสียงมา
ท่า
Add Friend
ทุกวันพฤหัสเวลาเที่ยงคืน 55 ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการ
อ้าว
<laughs>